วินาทีเจอพี่ใหญ่
ดีใจมากเลยวันนั้นร้องไห้
โอ้โห
วินาทีเจอพี่ใหญ่ยายสมรถึงกับน้ำตาแตกอีกแล้วพี่น้อง
เออ
ร้องไห้เลย
แต่เห็นหน้าผมนี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้อีกแล้วพี่น้อง
แค่แค่เข้ามาในไลฟ์ก็ร้องไห้ โทรไปก็ร้องไห้ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ไม่รู้ก็มันยังไงล่ะเหมือนกับมีคนเป็นห่วงเป็นใยเราเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไง
มัน เห็นไหมแอนมันอบอุ่น เออ
เอาก็พี่เป็นคนอบอุ่นอยู่แล้ว
แค่แค่โทรไปถามว่าเป็นยังไง
อืม
ไปโรงพยาบาลหรือยังร้องไห้ เห็นไหม
เออเออ
ก็ดีใจ
ทีหลังจะบอกว่าเป็นไง ไว้วันไหน เออหยอกนะหยอกนะ
มันดีใจอ่ะก็
เออหยอกนะ
ก็ดีใจเนาะ
เออแค่หยอก
เออ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนี่นาแล้วก็
เออแต่ไม่คิดว่าจะมาหลายวันนะ มาสองสามวันก็พอนะ
บอกลุงแล้ว
บอกแล้วนะโอเค
บอกบ้านแล้ว
โอเคครับ
ก็ อยากมาหลาย ๆ วันก็ยัง
เออ ยังไม่มาหลายวันหรอกครับ พิโลกไม่ต้องไปมันไกล มันร่างกายมันไม่ได้หรอกเราบอกไว้ก่อนพิโลกไม่ต้องมา
อยากไป
นะ
ใจยาย
ไม่ต้องให้ไป เพราะว่าอายุเยอะแล้ว
ไม่ไป
เออ ไม่ต้องไปอยู่บ้านนั่นแหละ เพราะว่ามันจะ
เหมือนเด็กเลย
ทาง
ไม่ต้องไปเหรอ
ไม่ต้องไปไม่
เหมือนเด็กอ้อนเลย
ไม่ต้องไปเหรอ
ต้องไป
ดูดคลิปช่องเสือก็ได้ยอดวิวเยอะแยะแล้วจะมาให้เหนื่อยทำไม
เออ เออนะไม่ต้องไปมันไกลมันไกลมันอ่อนเพลียมันรักษาสุขภาพตัวเองดี
ถ้างั้นก็ทำบุญเผื่อ
อ่า
ๆ เออได้เอาตังค์มาตังค์มาตังค์มาเออ
วันนี้พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
ฮะ
เอา
วันนี้พาไปเลี้ยงข้าวด้วยนะ
เออ พาไปเลี้ยงข้าวด้วยได้กอดเขานี่พาให้พาอ้อนพาไปเลี้ยงข้าว
เหมือนเด็กเลย
เดี๋ยว
เหมือนเด็ก
กินข้าวต้มถ้วยละบาท
เอ่ อ
นั่นน่ะ
ป้าไทยบ้าน เดี๋ยวเย็นนี้ขอผัดกะเพราหนึ่งจานไข่ดาวหนึ่งฟอง ให้ยายสมอนนะ โอเค เดี๋ยวผมเลี้ยงผมเลี้ยงผมเลี้ยง
สั่งข้าวไว้แล้วเลี้ยงข้าวแล้ว
ไม่กินข้าวตรงนี้แต่กินถ้วยละหนึ่งบาทอ่ะ
ไม่กินข้าวตรงนี้อีก โอ้ผมไปกินไหนไม่ได้ปากเจ็บ
กินข้าวต้มถ้วยหนึ่งบาทอ่ะ
โอ้กินข้าวต้มถ้วยเดียวโอเค เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหนึ่งถ้วย
เฮ้ย
โอเค โอเค
โอ้โห
โอ้อุตส่าห์คิดถึงแค่
อันตรายแล้วเนี่ย
โอ้
เนี้ย
ฮะโอ้โหเอาเอาเอากอดอีก เอากอดอีกกอดอีกกอดอีกโอ้
เอาก่อน
อุตส่าห์คิดถึงอะ
โหกอดกัน
ก่อนนานๆก่อนนาน
ตอนอยู่บ้านให้เขาร้องไห้อยู่คนเดียว
เอาก่อนได้ได้แปดนาทีแล้วกัน
ๆก่อนนั้นได้แปดนาที
กอดให้แปดนาทีเลยเรา
ก่อนนี้แปดนาที
อุตส่าห์แบบว่า
เออ
อย่าอาบน้ำนะ
กอดที่อบอุ่น
ตอนนี้แปดนาที
อย่าอาบน้ำนะ ไปเดี๋ยวนี้เลย ไปเดี๋ยวนี้เลยคำว่าไปเดี๋ยวนี้
เอออาบน้ำยังนี่
อาบแล้วหมายถึง
เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดมผมหน่อย โอ
หอมสระแล้้ว
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ต้องอาบไปเลยไปเลยอู้ไม่ให้เราอาบน้ำไปเลยแล้วโอ้
อ
เป็นห่วงขนาด
ซื้อหวยไหมครับซื้อหวยเลย
เอาเราไม่ได้จ่ายให้เหรอคะ
โอ้ยว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวบ่เห็นเลยมื้อนี้
ผมผมจะซื้อหวยไม่ได้จ่ายให้
อาหารตามสั่งก็ไม่มีบ่
โอ้ยใหญ่นี่เนาะเห็นผมเป็นอะไรบอกเงินบอกทองหรือไง
ใช่
จ่ายซื้อให้ผมสักสองใบที
นี่นะคะ
นี่นะคะ
อ่าถ้าทำ YouTube ไม่รุ่งก็จะมาขายลอตเตอรี่
ยายสมอนเปลี่ยนอาชีพใหม่
เหรอ โอ้ย
เอ้าจะพูดตรงกันอีกแล้ว
เอออยู่เฉยๆเถอะไปอยู่บ้านทำผมนั่นเออ
ทำให้ใครอะ
ทำให้ลูกค้าที่
ทำให้ใครอะฉัน
ทำให้ใคร
ถ้าทำ YouTube ไม่รุ่ง
หรือหรือใครไม่มีคนทำด้วยแล้วเหรอ วันนั้นเห็นไลฟ์สดอยู่ทำผมอ่ะ
ทำแค่คนเดียวตั้งแต่ไปแล้วนะ
โอเค เอาละคนเดียวก็เอาละถือว่ามีงานทำ
ทำทำไม่รุ่งก็มาขายลอตเตอรี่ก็ได้
ลงทุนสูง มันเสี่ยง
ลุง ไม่มีเงิน
โอ้ยไม่มีเงิน
คิดถึงจนอุตส่าห์ขับรถมาตั้งหลายร้อยกิโล
โอ้โห
โอ้ย
เห็นไหมอ้อนไหม
อ่อนอ่อน
โอ้โห
สุด
สายตาดูสายตา
ไม่น่าอ้อนเลยอายุขนาดนี้แล้วไม่น่า
ลุงลุงบอกว่า ลุงบอกว่า เสือพาไป เสือพาไป
เออ
ไปบอกพี่อนุวัฒน์มาจัดการยายสมรเลย
ๆโทร
เออส่งกลับบ้านใช่ไหมเออ
เมื่อเช้า เมื่อเช้า
ลุงโทรไปแต่เช้าเลย
ลุงบอกว่าผูกแขนได้เท่าไหร่เอามาร้อยเท่าโอ้เอาไปร้อยเท่าแล้วลุงจะเอาที่ไหนมาคืน
กินหมดแล้วบอกไง
คิดหมดแล้วอะ
เออ
ลุงบอกว่าได้ไปเท่าไหร่วันนั้นเอามาให้หมดเลย เอามาร้อยเท่าเลยลุงบอกลุง
โอ้โห
ชีวิต
ลุงก็บอกว่า
ใครไม่มีใครรักเลยยายสมอน
เอ้า คนขายลอตเตอรี่ใหม่
ค่ะ
ม
เออ
เออ
า
ยายสมรเปลี่ยนอาชีพแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอาชีพแล้วมัน
เปลี่ยนแล้ว
พี่เน่งต้องมาอุดหนุนแล้ว
ทำยูทูบไม่รุ่ง ทำแล้วไม่รุ่งเลยมาเปลี่ยนอาชีพก่อน
เมื่อกี้
ต่อไปถ้าพูดแบบนี้จะไม่มีคนดูเลยนะ
เลขท้าย
ฮะ
รถสมรเลขอะไร
ถ้าพูดแบบนี้มันไม่รุ่ง มันไม่รุ่งใช่ไหมเสือ
อืม
เพราะถือว่ามาให้กำลังใจ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
FC เลย
เห็นหรือเปล่าเห็นแค่นี้
ก็บอกว่าตัวเอง
ใช่ไหม เออ มันรุ่งอยู่มันได้น้อย
ลุงลุงน้อยๆ
เออเพราะมันไม่ได้ลงทุนไงทำ
เขาเด็ก
YouTube ไง
ใช่ อันนี้ต้องลงทุนหาเงิน
อันนี้ต้องลงทุนอันงวดละเจ็ดหมื่นไหม
อุ้ยโอ้ยไม่เอาหรอก
อ่ะ
เออ
วางเลย
ไปไป
วางเลย
งวดละเก้าหมื่น
งวดละเก้าหมื่นนั่นน่ะทำไหม
โอ้ยไม่มีเงินซื้อหรอกเธอทางงั้นนะ
เออ
งวดละเก้าหมื่น
ไม่มีปัญญา
เก้าหมื่นได้ก็ไรหมื่นห้าเองนะ
ทำ YouTube ไม่ต้องลงทุน
ไม่ได้กำไรหมื่นหนึ่ง
ฮะ
ลง
หมื่นหนึ่งหาค่าน้ำมันเหลือแปดพัน
โอ้ทำ YouTube ดีกว่าไม่ต้องลงทุน
โอ้ย นั่นเห็นไหมเอาเปลี่ยนใจอีกแล้วครับ เปลี่ยนใจอีกแล้ว
ทำ YouTube ไม่ได้ลงทุนอะไรลงทุนแต่ สมองกับอ่าน้ำมันไปนู่นไปนี่แค่นั้นเอง
อ้าว โอ้โหลงทุนสมองเลย
เดี๋ยวผมมาเล่นด้วย
แบตเตอรี่ค่าไฟ
มันเหลือไหมเนี่ยสมองขอโทษขอโทษขอโทษนะ
มันไม่มี
โอ้โหมีด้วยเหรอนี่
นี่ได้กินกับเขาหรือยังนู่นนู่นของฝาก
เดี๋ยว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 มีด้วยเหรอเนี่ยครับ หัวอันน้อยนิดนี่มีด้วยนะ
เอาแล้
ได้ยินไหม
วเอาแล้ว
ของฝากจาก
หยอกหยอกไอ้เฉย
ยาย
สุรินทร์เดี๋ยวก่อนยืนอยู่ตรงนี้
โอ้ของฝากจากสุรินทร์
ของฝากจากสุรินทร์
กินข้าวชิมให้กินหน่อย
YouTube ต้องได้กินทั่วหน้า
สุรินทร์ถิ่นช้าง
อะไรล่ะ
กินได้กินได้ของอ่อนของอ่อน
กะละแมกินได้ทุกคน
อะไรเนาะทีนี้
เอาแกะเลยเกาะเลย
กะละแมกิน
กาละแม
ลุง
แกะเลย
มันหวานหรือเปล่า
ก็ชิมดู
มันก็มีหวานแล้วอืม
กาละแม
ลุงก็ยังไม่ชิม
โอ้โหลุงเขาชิมแล้วผมจะชิมไหมเนี่ย
กินก่อน
กาละแมโอ้
อ๋อมีแบบใส่
กินให้พี่
เอาแจก
ซองด้วย
ก่อน
แจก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 ทั่วๆกัน
เขากินตั้งแต่เช้าตั้ง
อืม
เอาละอันเดียวพอ
คนแล้ว หืม
อันเดียวพอ
แกให้เสร็จก่อนค่อยพูด
อื้อหือ
เดี๋ยวหันมา
โอ้ยนี่นี่
ลุงครับ
อืมนี่
อ๋อเดี๋ยวนี้มี
อืม
นุ่มนิ่ม
แพ็คแพ็กเกจใหม่เนาะ
โอเคเคี้ยวได้นิ่มนิ่มนิ่ม
เอาเราไปแข่งไหม
พอแล้วอันเดียว
นิ่มเคี้ยวได้
มันไม่อ้วนหรอกมันไม่เป็นเบาหวานหรอก
อ้วนนี่พอกินปั๊บอ้วนเลยนี่เห็นไหมนี่
อืมเบาหวานคงไม่ขึ้นหรอกมั้ง
ไหนมัน อ๋อแบบอ๋อ
อืม
อร่อยนะอ่ะ
แบบนี้มันเป็นแบบอันนี้
พอแล้วพอแล้ว
ให้อีกอันหนึ่ง
แบบใส่ในถุงเนาะ แล้วก็ใส่เปลือกนิดนึง
แบบนี้มัน
ยายให้ดูดู
กินง่ายกว่าใช่ไหม
กินง่ายเหมือนกัน
อืม
ลองชิมดูวันนี้
อันนี้แบบใหม่นะ FC
เมื่อเช้าเรากินแบบมัน
อันนี้แบบ แบบ
ก็คือมีใบตอง
เป็นม้วนม้วน
อันนี้มีใบตองเหมือนกันแต่มันอยู่ในในนี้
นี่ไงนี่ไง เนื้อเนื้อ
ไหน
นี่ใบตอง
คาราเมลเขาจะอยู่แบบนี้
เอาแจกทั่วๆดิ
อ้าวกิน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 
โน่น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 ด้วย
พ่อค้าลอตเตอรี่
เพราะถ้าไม่แจกนั่นไม่ให้ไปวานอนเลยนั่นแหละ
ฮะเอาเสือพาไป
เพราะว่านั่นเขาคุมวานอน
เสือพาไปกินเป็นหรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่เป็น
อ๋อ
เอ้าเป็นคนคนนี้
คนสุรินทร์แต่ไปโตกรุงเทพ
อ๋อเขาไปตรงเทพเสือพาไปกินไม่เป็นตายละ
โอ้เป็นคนสุรินทร์แต่ไปโตกรุงเทพโอ้โห
อืม
เสือพาไปกินไม่เป็นเขาไปตรงเทพเขาเขาไม่ได้เกิด
เดี๋ยวแล้วเราไปโตที่ไหนล่ะ
บ้านนอก
ยายเหรอ
บ้านนอก
ไม่แอนอะ
โอ้ยาย
โตทุกที่
แอนอะโตที่ไหนล่ะ
เรียนโรงเรียนก็ไม่มีเรียนโรงเรียนสารวัตร
เหรอตอนเรียนมีเก้าอี้ไหม
ไม่มีค่ะนั่ง
ใช้กระดานไหม
กระดานเออกระดานอ่าแผ่นดำๆแล้วก็เอาดินสอ
อ๋ออันนั้นก็เหมือนทุกคนใช้ชอล์กนั่นมันใช้เหมือนกัน
แล้วก็ใช้ซอกแล้วก็เอาไส้อะไรนะไส้ไส้ต้นอะไรนะต้นต้นไม้อ่ะ ไปดึงรากมันมาแล้วก็มาเช็ดกระดาน
ใส่อะไร
หมดเด้อ
อืม
ใส่ผักเอียนน่ะ
อะไร
ใส่มันน่ะที่ว่า
ใช้กระดานดำไหม กระดานที่เรียนเนี่ย
ใช้
มีสมุดหรือยัง
ไม่มี
ใช้ใช้
กระดานสี่เหลี่ยม
โอ้ทำเสร็จแล้วลบทำเสร็จแล้วลบแล้วจะจำได้เหรอ
ก็ทำไม่ได้ถึงไม่มีในสมอง
จบจบปไหนจบปไหน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ FC ช่องได้
ไม่จบป .4 ยังไม่จบเลย
ปสี่ไม่จบ
สักที
โอ้
อ่ายายสมอก็ดีใจนะเจอพี่นวัดนะพี่ใหญ่
มีผัวก่อน
โอ้
ปสี่ยังไม่จบเลยมีผัวเลย
ย มีที่ตั้งสามสิบสองนี่นะมัวแต่ทำงานงก
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับ
โอ
งกงก
ชมเสื
้ย
งก
อพาไปนะคร
ทำงาน
อ๋อ
ทำงาน
ับ
อ๋อผู้ใหญ่แบบ
จนอายุ แก่ทิ้งเฉยๆทำงานนาน